มันจะมีไม่กี่ที่หรอกครับบนเกาะล้านที่ให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนกลับบ้านไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดครับ แล้ววันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับบ้านหลังน้อย ที่มีชื่อว่าเผลอสุขใจครับ ถึงที่นี่จะมีห้องไม่เยอะมากนะครับ แต่ทุกห้องเนี่ยถูกออกแบบตกแต่งมาไม่ซ้ำกันเลย ในแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีมุมสวยๆให้เราไว้ถ่ายรูปครับ อย่างห้องนี้ก็มีเปียโนด้วย และทุกห้องก็จะถูกเซตอ่างสวยๆแบบนี้ไว้หมดเลยครับ ถึงแม้ที่นี่จะไม่ติดทะเลนะครับ แต่ก็ให้บรรยากาศอบอุ่นไม่ซ้ำใครเลยครับ เป็นบ้านไม้กึ่งปูนในสไตล์ minimal cozy ที่ให้ความรู้สึกสงบเหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยครับ และที่นี่นะครับยังมีพื้นที่ส่วนกลางนะครับเป็นมุมเล็กๆที่ให้เพื่อนๆถ่ายรูปสวยๆอีกเยอะเลยครับผมว่านะครับที่นี่นะครับเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูปเป็นอย่างมากเลยครับไม่ว่าจะเหวี่ยงกล้องไปตรงไหนนะครับก็ได้ทั้งรูปสวยๆได้ทั้งคอนเทนต์เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆได้อย่างแน่นอนครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่อยากพักผ่อนนะครับและต้องการที่พักที่เงียบสงบและเผลอสุขใจนะครับจะเป็นที่ที่ตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอนครับ